มา
นี่จะไปจับปลาเลยนะเอาหมอ
จับปลาหมอมุมนานครับเยอะเลย เอ็งไม่ถอดขาเกงกันบ่อย เดี๋ยวตักเลย
ตากไปแล้ว
มา
เอาตีทีเลย
ถีบใครอะเอาถีบมา
ทีเลยทีเลย
ถีบให้ ไอ้ไม้ไม่ให้ถีบเองอะมอย
โอ้โห
อะไร โอ้โหมองไม่เห็นใช่ไหม
เอาไหม เอาไม้มาดิ
ไม้ไปไหน
ในท่อเยอะเลยวะ
เจ๊คนเดียวก็เต็มแล้วอะก็ใช่ไงมือ
เอาข้างนอกเถอะ
เนี่ยแค่เอื้อมมือ
ไหนแล้ว
ก็เนี่ย
เออ
ก็มันจะเห็นปลาไง
ฝางอะไร
เนี่ย
เอากระป๋องมา นี่ถอยพี่ดิพี่ก้มยังไงล่ะ
เฮีย
หน้าพี่จะซุกเองแล้วเนี่ย
หนูว่าแค่นี้ก็เต็มแล้วนะเต็มมาจริง
เก็บกลับเก็บข้างนอกกันเลย
ๆอืม
ไหนปลา
ขูด ปูน
เสียใส่เลยเดี๋ยวเขาไปขยับทีหลัง
มา เธอ
นี่ ดูดิปลา อย่างเยอะ
วิทย์ก็วิทย์มา
มีกระทอยป่ะ มีกระทอยไปเลยเดี๋ยวกั้นให้ บอกเขาจับไปหมดแล้วมั้ยรอยตีนเนี่ย มันเหลือแต่ปลากะหรี่นะ
จะปลาคนนั้นเนี่ยจับ
ไม่น่าใช่ปลาไม่น่าดูดบุหรี่
จับง่ายจังเอาเลยจับ ปลาจับไปเมื่อกี้นะ
โอ้โหข้างในอะ
ในท่อ ในเซาะเลย
เอาหมอหมอเอาขวาดิ มับ เขาวิ่งมาใกล้ๆหน่อยได้ไหม เอาไปเทตรงน้ำก็มาตรงนี้ดิ พอดแพดพอดแพดพอดแพด
เนื้อสลัดใส่หนูตรงนี้เปื้อนหมดเลย น้ำปลางั้นเลยนะ มุมๆนะ
จ้ะจ้ะ เกี่ยวนะเลยนะ พี่จะจับไปนี่นะ
ไม่จับเอง
เอาไป ฟับ กระเด็นขึ้นบนหน้าคน
อันนี้ไม่เต็มเลย ไม่ยอมใส่ตรงเขา
จะลูกทำไมเนี่ย
เพื่อปลาอยู่ไง
เราจับแล้ว
อุ้ยกระสอบ น่าเพื่อนนะ โอ้โหช่วยรอด เคาะดูกำลังผา
ปลากระดิบพอแล้ว
อะไรลุกๆตีเนาะ อะไรวะ ปลาดุกไงวะ สนุกเลย หมดแล้วบ้าง
เนี่ยมันจับนกร้องไห้
คำนั่นแหละ คำเป็นอะไรเลย ลูดลูดลูด จับ0,000นะ เมื่อกี้มันดิ้นลงมาเห็นปะ หาน่ะ น่ะ น่ะน่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ย มับ เอาเทมองนี่มองนี่มองนี่ก่อนนี่ ไม่ฉลาดแบบนี้ได้ไหม อือหือ เพื่อนมาแล้ว เนี่ยตรงนั้นอ่ะตัวไหน นี่ละ เยอะนะ เอาหาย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  มับ นกนี่ไม่ต้องกินอะ ขวานขวาน ขวานเลย
ปล่อยมันที่
เอาเครือกระปล่อยอยู่เนี่ย
ปล่อยมันเดี๋ยวเราค่อยกลับมาเก็บใหม่ ปล่อยมันไหลออกมาก่อนให้ปลาออกมามั่ง
ทะเลาะกันอีก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
มันไม่กล้ามากลัวคนอ่ะ
ปุ๊บปุ๊บจับไปทันปะ
ไป
อุ้ย
ไป
ไปไหน
หาข้างหน้าต่อ
ไป คนนี้ก็ได้เยอะนะ ได้หลายหน่วยนะ
ล้าง
ล้างเอาไปล้าง
นี่
อือหือ อือหือ จับปลาก็เองนี่ไม่โคตรหม่อมเลย มา
แล้วหนูจะล้างน้ำยังไงเนี่ย
นี่ครับ ล้างน้ำเลย
ล้างก่อน
ก็ในคลองไง
แล้วไปจับทาง
อุ้ยได้เยอะเนี่ย
ไปจับตรงนี้ไม่ใช่เหรอ
โอ้ยตรงของเขา
เขาไม่อยู่แล้วอ่ะ
เอ้า ถ้าเขาดูคลิปขึ้นมาแล้วตัวละ500สวยเลย
แล้วกรอบทีเป็น10-20 ตัวละ
โอ้โหเป็นหมื่นอะขายลงกึ่งให้ค่าปลาหมอเขาอะ อันนี้ได้มาประมาณเป็นโลอะเดี๋ยวไปล้างก่อน
อยู่ในบ่อ อยู่ในบ่อขี้หมดแล้วปลา นับตัวไม่ได้หรอก
กินสักทีอย่างเงี้ย
จับมาฝั่งเนี้ย
ฮะ
สามที่